บาบะ มาถึงบาบะอีกครั้งหนึ่งแล้วออกมาขวาให้กับคาเนโกะ ทาโกโร่คาเนโกะ ดวลกับฮายาชิครับ มาเลยครับคาเนโกะ ดึงบอลเข้าซ้าย เลือกคืนสั้นให้กับบาบะเปิดมาตรงนี้ไทกะนากาชิมะยังได้อยู่แล้วซัดไม่เต็มแล้วสี่ประตูต่อหนึ่งครับจากชุนตะทานากะ
โอ้รออยู่ตรงนั้นครับทางชุนตะทานากะแล้วเป็นคนจบสกอร์ที่สี่ให้กับทางซัปโปโรครับดูทางคาเนโกะครับเลี้ยงจี้เข้าใส่ครับ แล้วหักเข้าซ้ายครับแล้วไหลต่อให้ทางบาบะบาบะนี่เปิดมาให้จังหวะแรกนี่ทางมิยาสวะเนี่ยกระดกบอลข้ามตัวครับแล้วจบโดยทางทานากะเนี่ยแหละครับ
แต่คือ นากาชิมะนี่เจตนาแอสซิสต์หรือเปล่า
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาล ติดตามชมการถ่ายทอดสด JLeague ได้ทาง YouTube Siamsport